ตอนที่ 42 The Partner
เป้าหมายของฉันคือดาวซันโว ถ้าประมาทแล้วก็ฉันซัดกระจุยนะ
ไม่มีใครเขาคิดแบบนั้นหรอก พวกเราต่างก็รู้พิษสงของนายดี ที่สำคัญลูกยิงเมื่อกี้ผมก็บล็อกได้อยู่นะครับ
เออ ไอหัวทอง
ประกายดาวได้ลูกเตะมุมบุกต่ออีกระลอก มาวินรับหน้าที่เปิดลูกเตะมุม
เปิดได้สวย เรื่องลูกโหม่งไว้ใจพี่กล้าได้
เฮ้ย
มงได้ดีกว่าพี่กล้าอีก
แกเป็นกองหน้าไม่ใช่หรือไง
จังหวะป้องกันประตูก็ลงมาช่วยเกมรับไงครับ อีกอย่างมีคนที่เหมาะกับการรุกสวนกลับได้ดีกว่าผมอยู่แล้ว
เจ๋งเง่ามาแจ็คบุกปีกเลยมา
โค้ชบอกว่านายเป็นตัวอันตรายต้องระวังการสวนกลับเอาไว้
ลักแบ็กไว้กันโดนสวนปีกอะครับหลวงแต้
กาแลตอกส้นพาบอลกระดอนข้ามหัวสองแบ็คทีมประกายดาวไปเฉยเลยล่ะครับ
สุดยอดไปเลยครับลูกเล่นนี้หลบผู้เล่นฝั่งตรงข้ามได้พร้อมกันถึง2คนเลย
ไม่ยอมให้ไปถึงกรอบเขตโทษแล้วนะครับ
บานี่เว้ยขนาด ตะกี้ยังอยู่ติดหน้าประตูเฮาอยู่เลยแล้วบอลเหรอ
ทีมประกายดาวยังเก็บบอลได้ครับ
แบะ ทำดีมากจี๊ดขอบุกกลับแล้วเว้ย
ตัวปีกขวาที่เก็บบอลได้กำลังเลี้ยงจี้ขึ้นมาทางริมเส้นทันที
พวกมันตั้งเกมรับทันจนได้
ไม่ให้ผ่านไปได้หรอกนะเฟ้ย
สองคนงั้นเหรอพี่นโมที่ลงไปเล่นรับก็คงเติมมาช่วยบุกไม่ทันแน่ ขอบอลอยู่เหรอเจ้ามาวิน พยายามทำตัวว่างอยู่เชียวนะ จะจ่ายบอลหรือว่าจะฝืนตะลุยไปเองล่ะท็อป
เลี้ยงฝ่าไปแล้วครับท็อปใช้ speed เลี้ยงบอลฉีกหนีตัวประกบของเทพอุดร
เป็นพวกพ่อเลี้ยงสินะ
ตรงนี้มันทางตันนะไฟ
จ่ายบอลครับท็อปแค่เลี้ยงเพื่อหาช่องส่งต่อ บอลส่งเข้ากลางไปที่มาวินแล้วครับ มาวินสกิดบอลไขว้หลังทำชิ่ง 1-2 กับท็อปหลุดตัวประกบมาได้ครับ
ท็อปหลุดเข้าไปยิงมุมแคบแต่ว่าบอลหลุดกรอบออกไปแค่นิดเดียวเองครับ
โถ่
เจ้าท็อปมันเรียนรู้ที่จะเล่นกับเพื่อนร่วมทีมตั้งแต่เมื่อไหร่โค้ชทีมบาสของโรงเรียนเรานี่นา
ตกใจหมดเลยจาน
โธ่น่าเสียดายจังแต่แจ๋วไปเลยท็อป
ยืนทำบ้าอะไรเล่า กลับไปประจำตำแหน่งของแกได้แล้ว
ประกายดาวยังเป็นฝ่ายไล่บี้รุมแย่งบอลจากเทพอุดรอยู่ครับ กัปตันโรประกบติดกาแลแย่งบอลมาได้อีกครั้งแล้วส่งต่อให้นโมทางกราบขวาครับ
รุ่นพี่ทางนี้ครับเจ้าท็อปมารับบอลแล้ว ฝากต่อด้วยนะท็อป
ไอ้ท็อปทำอะไรวะจ่ายบอลไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ตามบอลของเราไม่ทันงั้นเหรอ จะไม่มีเลยหรือไงไอ้เพื่อนร่วมทีมแบบที่มองตาก็รู้ใจน่ะไม่มีสิ ชิทำไมต้องเป็นแกด้วยนะไอ้เจ้ามาวิน
บอลถูกท็อปปล่อยลอดขามาอยู่ที่มาวินครับผม
โปรดติดตามตอนต่อไป
หากชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ